สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะทำภารกิจทางด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ มาทำกับข้าวนะคะ กินข้าว ทอดไข่นะ ถอดเสื้อออกก่อนมันอากาศร้อนแล้วนะ นี่นะคะไข่ วันนี้ทอดไข่ ไข่เจียวนะคะ ทอดไข่เจียว กินข้าวกินยาเสร็จแล้วก็ จะลงไปทางด้านหน้านะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ วันนี้ เมื่อคืนนี้ก็ ตั้งไลฟ์บอกบุญ FC นะคะ ก็ได้หมื่นกว่านี่แหละค่ะ เพราะว่าแป๊บเดียวเนาะ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย ว่าจะแกงเห็ดนะคะ FC ว่าจะแกงเห็ดเมื่อคืนนี้เนี่ย เห็ดที่เราเก็บมานะ เห็ดแดงเนาะ เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากนะคะ แต่เอาไปปลูกเหมือนเดิมล่ะค่ะ ถ้าเราไม่ได้กินเราก็เอาไปปลูกไว้เหมือนเดิมเนาะ ไข่เจียวนะคะ แม่ดาว่าจะเก็บเงินอยู่นะคะ ซื้อตู้เย็นอันเล็กๆอันนึงเนาะ เพราะว่าเวลาเราเก็บไข่ไว้หรือว่ากับข้าวที่เรากินเหลือเนาะ ก็พอได้เก็บไว้เนาะมันจะได้ไม่บูดไม่เน่าไม่เสียนะคะ จะได้ไม่บูดไม่เน่าไม่เสีย ไม่ต้องซื้ออันใหญ่ๆ อันเล็กๆ น้อยๆ พอได้แช่ไข่หรือว่ากับข้าวที่เรา กินไม่หมดนั่นแหละค่ะ เราเก็บไว้ทานต่อได้เนาะ เก็บไว้ทานต่อได้ หรือบางทีเราออกไปข้างนอกซื้อ ผักหรือว่าซื้อหมูซื้อปลาทูซื้ออะไรมา ก็ยังพอเก็บไว้กินได้ ของแห้งปลาแห้งที่ FC ส่งมาก็ยังไม่หมดนะ ปลาแห้งนั้นยังไม่ได้กินเลย กินปลาบดก่อนเนาะ ปลั๊กไฟอันนี้ที่เราซื้อมานะมันเสียง่ายง่ายนี่ ที่แม่ดามีปลั๊ก มาไว้เสียบมันก็เห็นไหมเนี่ย เสียแล้วนี่ไฟอันนี้นะมันไม่ดีมันไม่ทนมันอ่อนสายอ่อนเนาะ ต้องไปซื้ออันใหญ่ๆที่มันแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึง เสร็จแล้วนะคะ ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียวเจียวไข่ทีนี้เราก็จะ มากินข้าวนะคะ จานเราไปไหนหมด บางทีถือลงไปกินที่ครัวร้านก๋วยเตี๋ยวก็ลืม เอาขึ้นมา ว่าไงจำปามากินข้าวมา นี่หม้อหุงข้าว ข้าวก็ไม่ต้องหุงเยอะนะนี่ หุงเยอะก็กินไม่หมดเนาะ โอ้วันนี้หุงข้าวแข็งนะวันนี้นะ เมื่อวานนี้หุงไม่สุกนึ่งใหม่เปียก โอ้วันนี้หุงข้าวแข็ง โอ้ไม่ได้ตำแจ่วเลยเนาะนี่พริกของเราก็งามงามแล้วนี่ ตำแจ่วหรือว่าทำแจ่วน้ำปลาก็ได้ แต่มันต้องยุ่งยาก ข้าวกับไข่เจียวก็โอเคแล้ว ตอนนี้อาการแดดร้อนแล้วเนี่ย ตำแจ่วข้างหลังก็ดีนะ ไม่มีแจ่วเลย พริกก็สวยๆนะนี่เก็บจากต้นที่เราปลูกไว้นะ กินไม่ทัน เดี๋ยวแม่ดาจะลงไปที่ครัว ร้านก๋วยเตี๋ยว เพราะทางโน้นเขาทำประจำ นี่เลย ไม่ยากเลย ตำแจ่ว ใส่น้ำปลา ก็โอเคแล้ว ใส่มะนาวลงไป แตงนะ นี่มะนาวของเรา อุ้ยหอมมะนาว หอมมะนาวอยากกินส้มตำเลย FC หอมมะนาวอยากกินส้มตำเลยนะอุ้ย เห็นหัวแม่ดาอยู่บ่เนาะ ถ่ายคลิปไปตั้งนานนี่เห็นตัวเองหรือเปล่านะใช้กล้องหลัง <laughs> ใช้กล้องหลังนี่ไม่ใช่ว่าหัวหายนะ FC แตงแตงแตง เราจะปอกใส่ไหนดีเนาะ ไหนๆก็เราจะเอาไปปลูกแล้วเนาะปอกใส่นี่เลยก็แล้วกัน เพราะว่าไหนๆเราก็จะไปปลูกอยู่แล้ว อุ้ยสมัยเราทำไร่เลื่อนลอยเนาะ ปลูกแตงปลูกอะไรก็งามงามนะดินภูเขาน่ะ ดินใหม่ๆด้วยยิ่งงาม ปลูกมะอื้อมะแตง อยู่ทางกิน ที่มันเป็นรูปร่างไม่สวยนี่น่ะ เป็นเพราะแมลงนะคะ FC เป็นเพราะแมลงจับหรือว่าดูดน้ำเลี้ยงของมัน มันก็เลยเป็นสภาพคดๆงอๆแบบนี้ค่ะ กับข้าวนะคะเนี่ยแจ่วก็ได้แล้ว แจ่วแล้วก็แตงนะคะ จำปาอย่าแอวนะลูก อาหารเม็ดก็เทไว้ให้แล้ว แตงแบบนี้แหละค่ะอร่อย แจ่วปูแจ่วปลาแจ่วกบ อร่อยค่ะ อร่อย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ แตงไทย แจ่ว ข้าว